โอ้ลูกลิง เอ๊ะแต่คู่ที่สีออกเทาๆอันนั้นผมไม่ทราบว่าตัวอะไรนะฮะ น่าจะยาวกว่าลิงมาโมเสสนะ กำลังนอนน่าจะเด็กกว่าลิงสามตัวนี้ <laughs> เขานอนกระโดดเหยียบเขาอยู่ อ๋อหรือว่าลูกอันนี้น่าจะเป็นลูกตัวนี้นะ เออเขาเรียกอะไรนะ เออเออเออจำชื่อไม่ได้บุชเบบี้เออ น่าจะเป็นลูกบุชเบบี้ที่มีไซส์เล็กหน่อยนะครับ ยังไม่แข็งมาก ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นบุชเบบี้ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่หมายถึงเขามีสองสายพันธุ์นะครับ มีสายพันธุ์ใหญ่ด้วย เมียแคท อ๋อมีราคานี่ เมียแคท แปดพันเก้า นะครับ หมื่นสอง ตัวเมีย